ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการเถียงแทนเจ้า สัมภาษณ์ลึกพระราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ให้คำตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยอย่างรู้ลึก รู้จริง รู้ชัดมากที่สุดในประเทศ เถียงแทนเจ้า อุปถัมภ์รายการโดยบริษัทจักรีไม่จำกัดอำนาจ ผู้ผูกขาดประเทศไทย แต่เพียงเจ้าเดียว สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการเถียงแทนเจ้านะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยผมดีเจติโต้สำหรับสัปดาห์นี้นี่นะฮะทางรายการของเราก็ได้ขอบรมราชานุญาตนะครับจะทานสัมภาษณ์จากท่านคุณหญิงสิรินเทพนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันที่วังสะทุมกับคุณหญิงสิรินเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณหญิงสิรินเทพครับ
สวัสดีดีเจตีโต้ และประสบนิกรผู้จงรักภักดีทั้งหลาย ข้าพเจ้า ต้องขอเตือน ประสบนิกรทุกท่านด้วยความหวังดี บรรดาข่าวลือทั้งหลายแหล่เกี่ยวกับพระราชวงศ์นั้น
ครับ
ไม่เป็นความจริงใดๆทั้งสิ้น
ช่วงนี้คุณหญิงก็พอที่จะทราบนะว่าข่าวลือต่างๆนานานี่โอ้โหถาโถมเข้ามาเยอะมากมายเนี่ยนะฮะว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพพลานามัยของเสด็จพ่อของคุณหญิงเองนะครับ แล้วก็เรื่องราวการเมืองเรื่องราวของวัดธรรมกายเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด วันนี้เนี่ยต้องขอใช้เวลานะฮะในรายการเนี่ยเพื่อที่จะเรียนสอบถามถึงข้อเท็จจริงนะฮะอย่างตรงไปตรงมานะฮะคุณหญิงฮะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีประสงค์นิกรทั้งหลาย ถ้าพวกมึงไม่ใช่ถ้าพวกท่านมีความสงสัยก็ทำจดหมายส่งมาที่สำนักพระราชวัง
ครับ
หรือว่าจะผ่านดีเจตีโต้ก็ได้ เลขที่17ชั้น17โรงพยาบาลศิริราช
อืม
จ่าหน้าซองถึงดีเจตีโต้
ครับ
แล้วเขาก็จะมาสัมภาษณ์ชั้น ที่ชั้น
ครับ
18ทุกอย่างก็จะกระจ่างชัด
ครับเอาล่ะคุณหญิงฮะเป็นประเด็นที่ไม่ถามไม่ได้เลยผ่านมาสดๆร้อนๆสำหรับวันที่ 9 มิถุนายน 2559 นะฮะ 70 ปีที่กษัตริย์ภูมิพลเสด็จพ่อของพระองค์เนี่ยก็ทรงครองราชย์มาอย่างยาวนานถือว่ายาวนานที่สุดในโลกซึ่งที่ผ่านมาเราเห็นตามหน้าข่าวก็เห็นคุณหญิงสิรินเทพเนี่ยเป็นตัวแทนของเสด็จพ่อนะฮะในการที่จะไปวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ของเสด็จลุง ถามนิดหนึ่งฮะไม่รู้สึกละอายแก่ใจบ้างเลยหรือนะที่เด็จแทนองค์อย่างเงี้ยเพราะว่าใครๆเขาก็รู้ทั่วบ้านทั่วเมืองว่าเสด็จพ่อของคุณหญิงสิรินเทพเนี่ยฆ่าพี่ชายเพื่อชิงบัลลังก์นะฮะ
อันนี้นะข้าพเจ้าขอชี้แจง แล้วก็โปรดฟังให้เกิดความชัดเจน แม้ว่าเด็จพ่อ ได้สังหารเด็จลุง
ครับ
แต่มันเป็นความประสงค์ของฟ้าดิน
อ้าวยังไงฮะ
เป็นความประสงค์ของบุรพกษัตริย์ คิดดูนะ บรรพบุรุษของราชวงศ์จักรีเราคือในทองร่วงนี่
รัชกาลที่1ใช่ไหมฮะ
ต้องสังหารพระเจ้าตากตัดหัว
ครับ
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันจะมีราชวงศ์จักรีทุกวันนี้ได้อย่างไร
โอ้นั่นสิฮะ
ในทำนองเดียวกัน ถ้าเสด็จพ่อพิพล ไม่ยิงเสด็จลุงนันทมหิดลแล้ว มันจะมีการที่9ครองราชย์ที่70 ปีได้อย่างไร
อืม
แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์โลกรี มันจะยิ่งใหญ่ยืนยงเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลก
ครับ
รวยที่สุดในโลก แล้วก็แกล้งจนที่สุดในโลกได้อย่างไร
โอ้โห
เรามีวันนี้ได้ ต้องขอบพระทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพลอดุลยเดชจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมราชบพิตร
ครับ
ที่ได้ตัดสินพระทัยอย่างถูกต้อง คิดดู เป็นกษัตริย์ได้อย่างไรเสด็จลุงนันทมหิดล
ทำไมฮะ
หักหลังทรยศต่อครอบครัวต่อพระราชวงศ์จักรี
นิดนึงคุณหญิงสิรินเทพกับการที่ไปกล่าวหาเสด็จลุงของตัวเองเนี่ยว่าทรยศหักหลังเนี่ยการที่8เองเขาไปทรยศหักหลังยังไงฮะ
หักหลังสิ โบราณว่ารักขี้ดีกว่าไส้
อืม
เห็นขี้ดีกว่าไส้ได้อย่างไร
ครับ
คณะราษฎรมันได้ก่อการกบฏเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 มันทำให้ เสด็จลุงรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ต้องตรอมพระทัย มันยึดทรัพย์พระเจ้าอยู่หัวมันฟ้องศาลจะยึดวังสุโขทัยจะขายทอดตลาดทรัพย์สินในวังสุโขทัย
ครับ
คณะราษฎร มันยึดพระที่นั่งอนันตสมาคมไปเป็นของรัฐ มันสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยเงินของสำนักงานทรัพย์สิน
ครับ
มันมีความประสงค์ร้าย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ได้มีพระปณิธานไว้ว่า จะต้องเอาเรื่องคณะราษฎรทุกคนมาล้างตีนให้ได้ภายใน1 ปี
โอ้ขนาดนั้นเหรอฮะ
จึงได้มีกบฏววรเดช ววรเดชเขาเสียสละทหารบาดเจ็บล้มตายเพื่อปราบกบฏในนามของคณะกู้บ้านกู้เมือง คณะราษฎรมันเป็นกบฏ เลี้ยงไม่เชื่อง พวกอย่างในปีดี
ครับ
พญาผลจอมพลปอ มันได้ดีได้ดีไปเรียนเมืองนอกพ่อเงินของใคร
อื
ถ้าไม่ใช่พระมหากรุณาธิคุณแล้วมันทรยศหักหลังเนี่ย
ม
แล้วในหลวงอานันต์จะไปเข้าข้างไปยกย่องในปีดี ยกย่องเป็นรัฐบุรุษอาวุโสเนี่ยอย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่าหักหลังต่อครอบครัวหักหลังต่อราชวงศ์แล้วจะเรียกว่ายังไง
คือคุณหญิงสิรินเทพครับประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งและมันก็ไม่ใช่ของครอบครัวของคุณหญิงสิรินเทพด้วยและอีกอย่างหนึ่งการที่คุณหญิงสิรินเทพอ้างเรื่องบุญคุณว่าเอาเงินส่วนนั้นส่วนนี้ไปใช้คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สถาบันกษัตริย์ใช้มันก็เป็นภาษีที่มันขูดรีดขูดเนื้อประชาชนไปนะฮะฉะนั้นแล้วคณะราษฎรเขาก็มีเจตจำนงที่ดีต้องการที่จะเอาอำนาจเนี่ยคืนสู่ประชาชนคนไทยมันก็ถูกแล้วเนี่ย
ถูกได้ยังไง เธอเข้าใจไหมประเทศนี้เนี่ย เราเรียกว่า ราชอาณาจักรไทย The Kingdom of Thailand
ครับ
ประเทศนี้ไม่ใช่สาธารณรัฐ ประเทศนี้ไม่ใช่ของประชาชน
อืม
ชื่อเขาบอกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่กษัตริย์ราชจักรีกระทำเสด็จพ่อพระองค์กระทำเนี่ยกระทำตามหลักกฎหมายเพราะประเทศนี้เป็นของพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
จึงใช้คำราชอาณาจักร ก็ต้องทำตามนี้ทำตามกฎหมายทำตามที่กำหนดเป็น Kingdom of Thailand และรัฐธรรมนูญก็บัญญัติว่ามีพระราชอำนาจถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญกษัตริย์ไม่ลงปรมาภิไธยมันจะเป็นรัฐธรรมนูญได้ไหม มันก็ประกาศใช้ไม่ได้
ก็ ใช่ฮะ
รัฐธรรมนูญฉบับแรกพระบาทสมเด็จปกเกล้าเป็นผู้พระราชทานถ้าไม่พระราชทานมันมีรัฐธรรมนูญไหมมันก็ไม่มี
อืม
นายกรัฐมนตรีถ้าหากไม่ได้โปรดเกล้าเป็นนายกได้ไหมเป็นไม่ได้
ก็ไม่ได้ฮะ
สภาก็ต้องสาบานตนใช่ไหม
ครับ
จะต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระเจ้าอยู่หัวทุกตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีก็ต้องได้รับการโปรดเกล้าแล้วก็ต้องถวายสัตย์ก่อนปฏิบัติหน้าที่
ครับ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุณหญิงสิรินเทพครับเอาเราพูดตามระบอบประชาธิปไตยเองแล้วเนี่ยประชาชนเขาเป็นคนเลือกตัวแทนเข้าไปบริหารประเทศมันก็ไม่จำเป็นว่านายกรัฐมนตรีหรือกฎหมายต่างๆที่มันผ่านออกมาจะต้องไปลงพระปรมาภิไธยว่ามันเป็นอำนาจที่มันค่อนข้างที่ขัดกับหลักการเรื่องของประชาธิปไตยอยู่มากพอสมควรนะฮะ
พระสงฆ์นิกรทั้งหลายเนี่ย ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม น้อมใจกันเรียกว่าอาเนกนิกรสโมสรสมมุติถวายอำนาจของตนเองให้กับพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวนี่อุตส่าห์รับเอาไว้ ด้วยทรงพระเมตตา
อืม
มันต่างจากพวกนักการเมืองที่ต้องไปหาเสียงไปโฆษณาหลอกลวงไปซื้อเสียง
ครับ
ประชาชนถูกหลอกถูกล่อจนไปเรียกเขา แต่สำหรับพระเจ้าอยู่หัวคนละสถานะพระอยู่หัวไม่ต้องอยู่เฉยๆประชาชนนำมาถวายเองนำมาหมอบกราบทรงพระเมตตาจึงรับไว้
ครับ
เธอดูข่าวสองทุ่มไหม
ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ดูฮะ
ข่าวสองทุ่มเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวพระราชวงศ์ไม่เคยไปขอเงินใครนะ มีแต่คนเอามาให้
อ๋อ
คนเอามาให้ต้องถวายต้องกราบเท้า
ครับ
ต้องกราบเท้าคนเฒ่าคนแก่ถึงจะเป็นรูมาติซึมก็ต้องลงกราบเท้า
ก็ต้องลงกราบหมดทุกคน
ลงกราบทุกคนเอาเงินมาให้แต่ต้องกราบ
ครับ
เป็นความกรุณาของพระราชวงศ์ที่อุตส่าห์รับ
อืม
ต้องมองทางด้านนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นความกรุณาของพระราชวงศ์ของพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ที่ยอมเป็นประมุขพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้ปกเกล้าปกกระหม่อม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ ประชาชนอุดมสมบูรณ์ร่มเย็นเป็นสุขเพราะอะไร ประชาชนเปรียบเสมือนนกเสมือนกาอาศัยต้นโพ จึงเรียกว่าพระสงฆ์นิกร
ครับ
คือประชาชนผู้อยู่อาศัยในร่มเงา ราชาเป็นสง่าแห่งแคว้นเคยได้ยินไหม
ก็พอได้ยินบ้างฮะ
ถ้าไม่มีพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยประเทศไทยจะมีสง่าราศีได้อย่างไร
คือคุณหญิงครับคือผมไม่ปฏิเสธนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นยุคสมัยอยุธยาสุโขทัยกรุงธนบุรีอะไรอย่างเงี้ย การมีกษัตริย์ที่เข้มแข็งที่แข็งแกร่งเนี่ยโอเคมันก็ส่งผลต่อแผ่นดินต่อดินแดนต่อขอบขันธสีมาแต่ว่าณปัจจุบันนี้มันเป็นโลกยุคโลกาภิวัตน์คือเขาก็ไม่ต้องมานั่งสนใจไอ้เรื่องบ้าบอคอแตกเหล่านี้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะประชาชนณปัจจุบันนี้ที่เขาเรียกว่าประชาชนคนตาสว่างเขาก็พยายามที่จะทวงคืนอำนาจมาเป็นของประชาชนพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองให้มันเป็นสาธารณรัฐมันก็แสดงว่าประชาชนเขาเริ่มที่จะมองเห็นถึงความเสื่อมของสถาบันกษัตริย์แล้วนะฮะตอนนี้
ไม่จริงหรอกไม่จริงเธอได้ยินที่หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลพูดไหม
ครับ
ปัจจุบันนี้ ไม่มีการละเมิดสถาบัน
อืม
ตามกฎหมายอาญามาตรา 112 ในประเทศไทยต่อไปแล้ว
ทำไมครับ
ไม่มีการละเมิด
ไม่มี
มีแต่มาจากต่างประเทศ แต่ในประเทศไม่มี
อ๋อ และที่โดนจับกุมคุมขังอยู่ในคุกเนี่ยแล้วเขาเรียกว่าอะไรที่โดนคดี112กันเนี่ยฮะ
ไอ้นั่นมันผ่านไปแล้วแต่ปัจจุบันไม่มี
อ๋อผ่านไปแล้ว ครับ
ปัจจุบันไม่มีเพราะประชาชนเข้าใจแล้วว่าได้เห็นความจริงถ้าหากว่ากระด้างกระเดื่องจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาและครอบครัว
ครับ
ฉะนั้นมันก็ไม่มี แม้ว่าที่เธอพูดพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ไม่ได้ไปขี่ช้างขี่ม้ารบทัพจับศึก
ครับ
แต่อย่าลืมว่าพระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพสูงส่ง
ยังไงบ้างฮะ
เป็น King of King เป็นราชาแห่งราชัน
ครับ
กษัตริย์องค์ไหนในโลกนี้ที่แต่งเพลงพระราชนิพนธ์ได้ไพเราะขนาดนี้มีบ้างไหม
ก็ยังไม่ได้เห็นนะฮะ
กษัตริย์องค์ไหนในโลกนี้ที่ทำฝนเทียมเปรียบประดุจพระพรหม
อ๋อ
พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลัก
ครับ
มีกษัตริย์องค์ไหนที่เป็นพระพรหมแบบพระเจ้าภูมิพลมีไหม
แต่ว่าคุณหญิงสิรินเทพครับที่คุณหญิงสิรินเทพได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เอ่ยไอ้ฝนเทียมเอ่ยเนี่ยตามที่ได้รู้ข้อมูลมาเพลงก็มีคนอื่นแต่งให้นะฮะแล้วก็ไปถวายให้ส่วนฝนเทียมมันก็เป็นของฝรั่งมังค่าแล้วก็ไปเอามา เมคเอาว่าเป็นของตัวเองอันนี้มันน่าภูมิใจมากเหรอฮะ
น่าภูมิใจอย่างน้อยที่สุดพระองค์ก็รู้ว่าเพลงไหนเพราะไม่เพราะ
อ๋อ
พระองค์ยังเลือกเป็น
ครับ
ใครแต่งเพลงเพราะแล้วจะแต่งแข่งกับมันทำไม การที่ให้คนอื่นแต่งแล้วในหลวงใช้ชื่อเนี่ย เป็นบุญคุณสองชั้น
ยังไงบ้างฮะ
ทำให้เขาได้ตอบแทนคุณแผ่นดิน
ครับ
สมมุติว่าในกอไก่ พระองค์เจ้าจักรพรรดิจักรพันธ์หรือเสนีปราโมทหรือใครก็ตาม คุณหญิงคุณนายที่แต่งเพลงเก่งๆ เขาได้แต่งเพลงถ้าเขาแต่งเพลงเองนะเพลงมันจะดังไหม
ก็คงจะไม่ดังเท่าไหร่ฮะ
ไม่ดังแต่พอพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าพระราชินีพลเนี่ยมันจะดังไหม
โอ
มันก็ดัง
้ ครับ
ถ้าไม่ดังก็เปิดวอลุ่มหนักๆมันก็ดังติดลำโพงเพิ่มมันก็ดัง
<laughs> ครับ
ใช่ไหมเปิดให้ทั่วไปมันก็ดัง เพราะฉะนั้น เป็นการส่งเสริมศิลปิน คนนี้แต่งเพลง แต่งเนื้อร้อง
ครับ
ในหลวงก็ไปเกาะโดยแต่งทำนอง ถ้าไม่เพลงนี้ดังเขาก็ถามว่าใครเป็นคนแต่งเนื้อ ถ้าในหลวงไม่ไปเกาะด้วยมันจะดังไหม
ครับ
เหมือนบริษัทที่มันยิ่งใหญ่โฆษณา บ้าเลือดทางทีวีบริษัทประกันภัยบริษัทขายบงขายเบียร์เนี่ย ถ้าในหลวงไม่เข้าไปเกี่ยวไม่เข้าไปช่วยมันจะดังไหมมันจะโฆษณาได้ไหม
แบบนี้เขาเรียกว่าแอบอ้างนะฮะคุณหญิงสิรินเทพฮะ
ไม่ได้แอบอ้างมันเรื่องจริงไม่ต้องแอบคืออ้างไปเลย
อ๋อเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ใครจะไปกล้าจับบริษัทประกันชีวิตโฆษณาเกินจริงเนี่ยใครจะไปกล้าจับ
ก็คงจะไม่มีอะครับ
ไม่มีเพราะอาศัยพระบารมี หรือเบียร์บางยี่ห้อเครื่องดื่มบางยี่ห้อเนี่ยพอรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดจะมีใครกล้าไปตรวจไหม
โอ
มันก็ไม่มี
้ ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่านะอันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ต้องรู้ใครเป็นใคร
ครับ
ประเทศนี้แถวนี้ใครคุมประเทศไทยใครคุม ถ้ารู้แล้วก็จะอยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
แต่ถ้าไม่รู้หรือรู้แต่ลองดี ก็จะลำบาก
ไอแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงหรือเปล่าครับอย่างที่คุณหญิงสิรินเทพได้พูดมาว่าพระบิดาของพระองค์ท่านเป็นพระโพธิสัตว์อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้แบบ ก็เห็นกันอยู่ว่ากษัตริย์ภูมิพลเองก็เกิดแก่เจ็บตายและตอนนี้ก็กำลังใกล้จะตายแล้วด้วยฮะมันจะเป็นพระโพธิสัตว์ยังไงฮะ
เธอใช้คำผิดนะ
ใช้คำผิดใช่ไหมฮะ
เธอใช้คำว่าตายนี่ ฉันว่าเธอต้องโดนลงโทษไม่ต่ำกว่า80 ปี
ต้องใช้คำว่าอะไรครับคุณหญิงฮะ
ในหลวงแค่ประชวร
อ๋อ
ถ้าเธอใช้คำว่าสวรรคตเนี่ย20 ปี
20 ปีเหรอฮะ
เธอใช้คำว่าตายเนี่ย อีก20 ปี
อีก20 ปี
เพราะเป็นคำไม่สุภาพ
ครับ
แล้วเธอมาพูดออกรายการเนี่ยอีก10 ปี
โอ้
แล้วเธออุตส่าห์ไปอัพเป็น YouTube อีก10 ปี
ครับ
แล้วเธอก็ยังชักชวนไปแชร์อีก10 ปีไปกดไลค์อีก10 ปีทั้งหมด80 ปี
คือเอาง่ายๆคือตายคาคุกว่างั้นเถอะใช่ไหมครับคุณหญิงฮะ
ก็แล้วแต่เธอถ้าเธออายุยืนพอก็ตายคาคุกถ้าอายุยืนไม่พออาจจะไปกินข้าวเหนียวมะม่วงตายในคุก
ครับคุณหญิงสิรินเทพครับไหนๆก็พูดถึงพระบิดาของคุณหญิงสิรินเทพมามากพอสมควรแล้วเรามาอัปเดตเรื่องราวกันหน่อยนิดหนึ่งนะฮะกรณีเรื่องของอาการพระประชวรนี่นะฮะก็เห็นมีแถลงการจากพระราชสำนักเนี่ยออกมาช่วงนี้ออกมาเยอะมากๆนะครับแล้วตกลงตอนนี้เนี่ยฮะพระอาการประชวรของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยดีขึ้นหรือมันเลวร้ายลงและจะอยู่ได้อีกนานหรือเปล่านะฮะ
ฉันว่าเธออ่อนภาษาไทยนะ
ครับ
พระอาการดีขึ้นแต่พระอาการประชวรแย่ลง อาการต้องดีขึ้นประชวรต้องน้อยลงจริงไหม
ครับ
เธอถามที่ว่าอาการพระประชวรดีขึ้นไหมถ้าดีขึ้นก็แย่ลงสิ
อ๋อ
เธอต้องบอกว่าอาการดีขึ้นหรืออาการแย่ลง
ครับ
อาการดีขึ้นอาการประชวรก็น้อยลงฉันมีข่าวดีจะบอกนะว่าในหลวงเนี่ย อาการมีแต่ดีขึ้นตลอด
อาการมันจะดีขึ้นตลอด
ไม่มีเลวลง
ครับ
เพราะอะไรเธอรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
ถ้าหากคณะแพทย์แถลงว่าอาการเลวลงเนี่ยมันเท่ากับหมิ่นพระเดชานุภาพ
โอ้
พูดถึงในหลวงก็ทรงพระเจริญต้องดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นแถลงการเนี่ยลงท้ายจะต้องดีขึ้น เธอสังเกตพิธีแรกนาขวัญไหม
ครับ
คำทำนายมีเลวลงไหม
ก็ไม่มีฮะมีแต่ดี
ปีนี้จะชิบหายวายป่วงน้ำท่วมไม่มี
ใช่ครับ
เพราะมันเป็นเลขนาขวัญขวัญก็คือดี
ครับ
ขวัญคือเรียกขวัญพืชมงคลไม่ใช่พืชอัปมงคล มีแต่เรื่องดี แถลงการและการประชวรเนี่ยก็จะต้องมีแต่เรื่องดี
ครับ
มีเรื่องร้ายไม่ได้ มีเรื่องร้ายเท่ากับเป็นการบั่นทอนความมั่นคงของชาติ
อืม
ถ้าเกิดคณะแพทย์ผู้ใดผู้หนึ่งแถลงการว่าอาการหนักในหลวงสงสัยจะไม่รอดตายภายใน3 วัน 7 วันเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยโทษมาตรา
116เลยเหรอครับ
116 ก่อให้เกิดความวุ่นวาย
โอ้โห
ออกทีวีอีกนะ โดนไปอีกออกคอมพิวเตอร์อีกออกอะไรพรบสารพัดพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากจะเรียนให้ทราบว่า เวลามีแถลงการ ถึงอาการประชวร ไม่มีพระในอาการประชวรนะ
ครับ
พระประชวรก็คือพระป่วยอยู่ในวัด
อ๋อ
อาการประชวรเพราะประชวรเนี่ยมันเป็นราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ต้องพระ
ครับ
ขอให้ทุกท่านฟังด้วยดีนะ ข้อที่หนึ่งคือจะมีแต่ข่าวดี
มีแต่ข่าวดีอย่างเดียวเลย
มีแต่ข่าวดีข้อที่สองนะ จะมีผลต่ออนาคตของเธอ
มันจะส่งผลต่ออนาคตยังไงครับ
มันออกข้อสอบเอนทรานเนี่ยจะได้เรียนหมอไม่เรียนหมอแพทย์รังสิตรับไม่รับอยู่ที่ตรงเนี้ย
อ๋อ ครับ
เธอต้องฟังให้ดีๆว่าอย่างเช่นการตีบของหลอดพระโลหิตของพระหทัยแปลว่าอะไร ออกข้อสอบ
การตีบของหลอดพระโลหิตของผ้าไทย
แปลว่าเส้นเลือดหัวใจตีบ
ครับ
ต้องตอบให้มันถูกนะ ตรวจพระหทัยด้วยคลื่นเสียงสะท้อน echocardiography นะมันคืออะไร
อืม
เพราะฉะนั้น แถลงการอาการประชวรเนี่ยมันมีความรู้มากมาย
ครับ
อ่านให้ดีสัก100 รอบจะได้ความรู้ความฉลาดสรุปก็คือครั้งนี้เนี่ยในหลวงเนี่ย
ครับ
หลอดเลือดหัวใจเคยตีบแต่ปัจจุบันไม่ตีบ
ไม่ติดแล้ว
เพราะมันไม่มีเลือดวิ่งเท่าไหร่แล้ว
<laughs> ครับ
มันน้อยลง เราใส่บอลลูน ถ้าบอลลูนไม่อยู่ใส่เรือเหาะใส่เรือดำน้ำแม่งเลย
ใส่ไปเลยนะฮะ
ไอ้เว้ยใส่เข้าไป ยังไงท่านก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแต่แหละ
ครับ
การตรวจทุกอย่างเนี่ยดีหมด จะเป็นตรวจแล้วเสร็จบอกว่าอีก3 วันในหลวงจะตายพูดได้ไหม
ก็คงจะไม่ได้ฮะ
พูดไม่ได้ถึงตายไปแล้วยังพูดไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายฟังข่าวนะฟังข่าวให้ดีๆจะมีแต่ข่าวดี และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปไม่มีปัญหา
ครับ ครับเอาละครับคุณหญิงสิรินเทพครับเดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะก็ช่วงต้นของรายการช่วงแรกเนี่ยก็พูดถึงสอบถามพระอาการของกษัตริย์ภูมิพลกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านี้นะฮะเราจะมาต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาการประชวรกันว่าเอาล่ะสมมุติว่าถ้าเกิดอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมากษัตริย์ภูมิพลสวรรคตขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ยนะฮะใครจะขึ้นสืบราชสมบัติต่อจากกษัตริย์ภูมิพลเป็นรัชกาลที่10แล้วสิ่งที่เขาเล่าลือกันบอกว่ามันมีความขัดแย้งกันระหว่างพี่กับน้องเนี่ยในศึกชิงบัลลังก์กันเนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่การมโนเอาเองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับรายการเถียงแทนเจ้านะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับเถียงแทนเจ้า
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองทำสะอาดสดใหม่ บางกล่องมีเฮโรอีนยัดไส้โครงการหลวงของกษัตริย์ส่งออกไปไกลยังต่างแดน
แบบนี้ ท่านสามารถดาวน์โหลดเพลงเหล่านี้ได้ที่เพจ Facebook วงไฟเย็น โดยกดไปที่แท็บซื้อเพลงผ่าน Bandcamp หรือที่เว็บไฟเย็น .bandcamp.com สำหรับผู้ที่ใช้อุปกรณ์ในเครือ Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือ iPod สามารถดาวน์โหลดได้ทาง iTunes Store โดยค้นหาคำว่าไฟเย็น เงินทุกบาททุกสตางค์สนับสนุนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยสมบูรณ์